เราก็จะมาบอกข้อดีของการรับตรงที่น้องๆหลายๆคนเนี่ยโหหมายมั่นปั้นมือมาอย่างดีนะคะ มาที่ข้อดีข้อที่1ค่ะ
Yeah.
คือไม่มีรอบ admission หรือว่าเปิดรับน้อยมาก
ถูกต้องค่ะ น้องๆ หลาย ๆ คนนะคะ ไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้เลยค่ะ อย่างบางมหาวิทยาลัยนะคะ เขาเปิดรอบรับ admissions เนี่ยแทบจะไม่มีเลยหรือบางคณะก็ไม่มีเลย
อื ม
เช่น คณะแพทยศาสตร์นั่นเองหรือบางคณะก็มีเปิดรอบรับ
ใช่
admissions ค่ะพี่ปั๊มแต่รับจำนวนเข้าศึกษาเนี่ยน้อยมาก
ค่ะ
เช่น คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์
อืม
หรือว่าคณะศึกษาศาสตร์บางสาขา และนี่เลยค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ หากสอบติดอุ่นใจมีที่เรียนแน่นอน
ถูกต้องต้องบอกว่าข้อนี้นะคะไม่พูดไม่ได้เลยนะคะการรับตรงนะคะเขาจะเปิดเนี่ยตั้งแต่น้องๆอยู่ม.6 เทอม1กันเลยทีเดียวฉะนั้นนะคะถ้าน้องๆคนไหนนะคะอยากจะเข้ารับตรงเนี่ยเท่ากับว่าเราเนี่ยได้เตรียมตัวก่อนคนอื่นได้มีโอกาสพิชิตข้อสอบก่อนคนอื่นเรามีแต้มต่อก่อนเพื่อนแล้วนะคะเพราะว่าเราเนี่ยเห็นแนวข้อสอบปีนั้นก่อนเพื่อนนั่นเองค่ะ
อืม อ๋อโนใช่แล้วล่ะค่ะ และยิ่งใครที่สอบผ่านรอบรับตรงแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็ไม่ต้องกังวลใจเลยค่ะ ไม่ต้องมานั่งเครียด
อืม
ไม่ต้องมานั่งกดดัน เพราะว่ายังไงก็มีที่เรียนแล้วไง
ถูก ถู
ไม่ต้องมานั่งตอบคำถามว่าแบบ
ก
น้องคะมีที่เรียนหรือยัง
ถูก
ฉันมีที่เรียนแล้วแก
เฮ้ยถูก
อย่าเก๊ทีนี้น้องๆก็เหมือนยกภูเขาออกจากอก เอาภูเขาออกไปเลย
ใช่ ถูกต้องเลยค่ะ
และน้องๆก็สามารถที่จะไปแต่ละละละลาได้ตามใจชอบและไม่ต้องเครียดกับการสอบ
ใช่ค่ะ
admissions ด้วยค่ะ
ข้อดีข้อที่3นะคะจำนวนรับตรงเนี่ยเยอะกว่าเห็นต้องบอกเลยว่าข้อดีข้อนี้น้องๆเนี่ยมองข้ามไม่ได้เลยนะเพราะว่าหลายๆคณะหลายๆสาขานะคะเขาก็จะมีโควต้าแล้วก็จำนวนที่เขารับอะเนาะส่วนใหญ่เนี่ยการรับตรงเนี่ยเขาจะรับมากกว่า
อืม อืม อืม
admissions ด้วยนะคะและอย่างบางมหาวิทยาลัยนะคะมีการรับตรงเนี่ยมากถึง 70% เลยทีเดียว
จะเห็นได้เลยนะคะว่าแนวโน้มตอนนี้เกี่ยวกับการรับเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยเขาก็เปิดรับตรงในหลาย
ค่ะ
ๆ ที่มาก ๆ ดังนั้นน้อง
ใช่
ๆ คนไหนที่มีโอกาสนะคะ อย่าลืมที่จะไปสอบรับตรงนะคะ เพราะว่าโอกาส
มากมาย
เปิดรอคุณอยู่
ถูกต้อง
เย้
ส่วนข้อดีข้อที่4นะคะคู่แข่งน้อยกว่ารอบ admission กลาง
เนื่องจากโครงการรับตรงส่วนมากนะคะ มีการกำหนดคุณสมบัติพิเศษขึ้นมาค่ะทำให้เรานะคะสามารถตัดโอกาสคู่แข่งไปได้เยอะ
ค่ะ อืม ใช่
เช่นในบางมหาวิทยาลัยนะคะ เขาก็จะมีการกำหนดพื้นที่ว่าเราต้องอาศัยอยู่ในพื้นที่นั้นๆ
อ่า
ดังนั้นน้องๆ คนอื่นนะคะ ที่ไม่ได้อาศัยอยู่ในภูมิภาคนั้น ก็เหมือนไม่ได้มีสิทธิ์เข้าไปสมัครสอบ
โอ้
ได้โอกาสที่ดีงาม โอกาสเป็นของฉันแล้ว
ขวาเลยจ้า
และนอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีโควต้าพิเศษมากมาย จะเป็นแบบโควต้านักกีฬา
อ๋อ
โควต้าผู้เรียนดีมีความสามารถทางด้านวิชาการอะไรก็ว่าไป แต่ว่าก็อย่างที่บอกกันว่าแต่ละคนเขาก็มีความสามารถพิเศษที่ต่างกัน
เออ
มีคุณสมบัติที่แตกต่างกัน
อย่างนี้นี่เองต้องบอกเลยว่าเป็นการตัดคู่แข่งที่ดีมากๆนะคะเพราะว่าถ้าน้องเนี่ยรอถึงรอบ admission กลางเนาะต้องบอกเลยว่าผู้สมัครเนี่ยมาจากทั่วประเทศกันเลยทีเดียวจ้าแล้วน้องๆก็จะไปเจอกันแบบอุ้ยหลากหลายจังหวัดนู่นนี่นั่นเนาะถ้าสมมติเราเข้าตั้งแต่รอบรับตรงเนี่ยเราก็จะตัดคู่แข่งตรงนี้ได้มากโขเลยทีเดียว